ตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดที่ยูเครนเอาภาพรวมก่อนฮะคุณเลิฟเป็นยังไงบ้างฮะมันตึงเครียดขนาดไหน
อืมมันก็ตึงเครียดสุดๆนะคะ เพราะว่ายิ่งยิ่งนับวันก็ยิ่งร้ายแรงอย่างที่อย่างที่เห็นว่าที่คาเคียฟก็มีเอ่อจรวดมิสก็มี missile ใช่ไหมคะพุ่งเข้าไปที่ตึกอยู่ตึกหนึ่งเราก็มันก็สร้างความหวาดกลัวให้กับพวกเราอะค่ะ
ครับและอย่างที่ลวีฟตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงฮะที่คุณเลิฟอพยพมา
จริงๆที่ระวีฟนะคะสำหรับหนูอะหนูคิดว่าสถานการณ์ยังปกติอยู่แต่สำหรับคนที่อยู่ในระวีฟเขาไม่ได้คิดว่าสถานการณ์ปกติพอมีเสียงหวอดังขึ้น ก็เข้าไปหลบกันในหลุมแล้วก็วันหนึ่งก็จะมีเสียงหวอดังประมาณสี่ห้ารอบอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแต่ว่าโดยทั่วไปที่ลวีฟตอนนี้ถือว่ายังดีกว่าที่เคียฟหรือคาคีฟใช่ไหมฮะ
เยอะมากค่ะเพราะว่ายังไม่มีที่ระวีฟตอนนี้มีแค่เครื่องบินรบบินผ่านเฉยๆแต่แล้วก็เสียงหวอเรายังผู้คนก็ยังใช้ชีวิตปกติแต่คนส่วนใหญ่ก็จะอพยพออกไปที่โปแลนด์กันแล้วค่ะ
อ๋ออ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตถามคุณเลิฟย้อนกลับไปนิดนึงว่าตั้งแต่ก่อนที่รัสเซียจะโจมตีครั้งแรกจนมาถึงวันที่เปิดฉากปฏิบัติการทางทหารเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราเห็นอะไรบ้างครับที่มันเกิดขึ้นในเมืองแล้วก็รู้สึกยังไงวางแผนอะไรบ้างฮะตอนนั้นต้องอพยพแล้วหรือยัง
คือตอนนั้นเวลาตีห้านะคะวันแรกเลยก็คือจะมีเอ่อเครื่องบินรบบินมาแล้วปล่อย ปล่อยเอ่อปล่อย กระสุน ปล่อยเหมือนระเบิดอะค่ะ ไปที่สนามบิน สนามบินของเคียฟมันก็เลยกลายเป็นให้ทุกคนเอ่อ เอ่อ ชุลมุนจากที่ไปทำงานก็กลับมาบ้านแล้วก็พากันขนของแล้วก็พากันออกไปก็เลยทำให้รถติดแล้วก็เงินสดในธนาคารก็ไม่เพียงพอให้ทุกคนนะกดออกมาใช้เขาก็ไม่มีใครเตรียมตัวเลยค่ะเพราะว่าจริงๆเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดมาแปดปีแล้วแล้วพอแล้วอันนี้
ครับ
เคนก็คิดว่ามันไม่น่าจะเกิดจริงแล้วอยู่ดีๆมันก็มีเอ่อเครื่องบินปล่อยระเบิดลงมามันก็เลยทำให้ทุกคนตื่นตระหนกแล้วก็พากันหนีแบบชุลมุนวุ่นวายมากเลยค่ะ
เออตอนนั้นแล้วตอนนั้นตัวคุณเลิฟกับทางคุณดิมาร์กเองเนี่ยต้องทำยังไงฮะอยู่ในหลุมหลบภัยหรือว่าก็ต้องรีบเก็บข้าวเก็บของอพยพเหมือนกัน
ตอนนั้นก็คือเก็บเก็บข้าวเก็บของอพยพค่ะเพราะว่าเรามามองว่าวันแรกน่าจะเป็นการเตือนน่าจะเป็นการเตือนให้ประชาชนออกไปก่อนเราก็เราก็เลยต้องรีบเก็บข้าวเก็บของแล้วก็ไปที่สถานีรถไฟเพื่อจะมาระเวียบ
อืม อ๋อคือตอนนั้นก็คือรีบไปที่รถไฟเพื่อจะเดินทางมาที่ลวีฟเลยบรรยากาศตอนนั้นก็คือมีแต่ความวุ่นวายไหมฮะ ที่สถานีรถไฟ
มีแต่ความ มีแต่ความวุ่นวายแล้วก็ทั้ง ก็เต็มไปหมดแล้วก็ เครื่องตั๋วตั๋วรถไฟไม่มีแต่ทางรัฐบาลเขาจัดเป็นรถไฟฟรีเราก็ต้องไปแย่งกันขึ้น แย่งกันแบบ
เออ
บางทีก็ทะเลาะกันเละเทะ อย่างที่
ครับครับครับเราได้เห็นภาพความช่วยเหลือหรือว่าลุกขึ้นมาต่อสู้ของคนยูเครนไหมฮะว่าเขาช่วยเหลือกันขนาดไหน
ก็เห็นค่ะ เพราะว่าตอนนี้คนอยู่ การช่วยเหลือ ก็มีการช่วยเหลือหลายทาง อย่างเช่นเอ่อทางของเพื่อนเลิฟ ครอบครัวเพื่อนเลิฟก็อย่างว่าที่ทำระเบิดขวดกัน แล้วก็ทางที่อยู่ละวีฟเขาก็ช่วยเหลือในการทางด้านทหารบริจาค แล้วก็คอยสอดแนมอะไร ประมาณนี้ค่ะ
ครับครับเอ๊ะตอนนี้เนี่ยเขาได้ประกาศแบบเป็นทางการเป็น official ไหมฮะว่าผู้ชายทุกคนในยูเครนรวมไปถึงคุณดิมาร์กอะไรแบบเนี้ยต้องไปต้องไปรบทุกคนต้องไปรบไหมฮะหรือว่ามีกฎเกณฑ์ยังไงฮะตอนนี้
ตอนนี้คือกฎหมายของยูเครนยังประกาศว่า ชายทุกคนออกนอกประเทศเฉยๆค่ะ ส่วนเรื่องไปรบนี่ยังไม่ประกาศ เพราะว่าตอนนี้มีทหารอาสาสมัครมาจากหลายๆประเทศกำลังเข้ามาช่วยค่ะ ก็ผู้ชายผู้ชายคนที่ไม่พร้อมที่จะไปรบก็อาจจะไม่ต้องไปก็ได้ค่ะ
อ๋อแต่ห้ามผู้ชายชาวยูเครนออกนอกประเทศ
แค่ห้ามผู้ชายชาวยูเครนออกนอกประเทศ ตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีจนถึง หกสิบ ปีห้ามออกนอกประเทศ
อ๋ออ่ะทีนี้เมื่อกี้นี้เนี่ยที่เราคุยกันเรื่องของการอพยพเรื่องของการเดินทางได้ข่าวว่า ก็ยากลำบากที่ต้องแย่งกันขึ้นใช่ไหมตอนแรกเนี่ยคุณเลิฟกับสามีเองก็ไม่ได้ตั๋วพร้อมกันใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะ ไม่ได้ตั๋วพร้อมกัน เราก็จะอยู่รถไฟกันคนละสถานีแล้วเลิฟก็เอาเพื่อนหนึ่งคนที่มาด้วยก็สามีของเลิฟก็จับจับเพื่อนน่ะโยนเข้าไปในรถไฟเลย
อืม
เพราะว่าต้องหนี เพราะว่าเราไม่มีตั๋วค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับครับครับแล้วการเดินทางไอไอความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยพอพอขึ้นไปบนรถไฟแล้วการเดินทางมันใช้เวลานานกว่าปกติไหมฮะ
สิบชั่วโมงครึ่งค่ะ จากเก้าชั่วโมง
สิบชั่วโมงครึ่งจากเก้าชั่วโมงก็ก็เลทไปประมาณชั่วโมงกว่าแต่ทีนี้พอพออพยพมาที่เมืองลวีฟแล้วยังไงต่อคือตอนนี้คุณเลิฟมีที่พักจัดหาอะไรยังไงฮะ
ตอนนี้ก็มีมี คนไทยครอบครัวคนไทยเขาเอ่อช่วยเลิฟให้เลิฟมาไปอยู่อพาร์ตเมนต์เขาก่อน ทีแรกก็เครียดเหมือนกันเพราะว่าค่าอพาร์ตเมนต์ราคา สามพัน สามพันต่อวันถึงหนึ่งหมื่นต่อวันนะคะ ตอนนี้คือแบบ
อ๋อ
แต่อันนี้เขายังมีคนใจบุญมาช่วยเลิฟเรื่องค่าเรื่องอพาร์ตเมนต์นะคะ
ครับครับซึ่งตอนนี้เราเราสื่อสารกับคนไทยด้วยกันเนี่ยผ่านอะไรฮะ
ตอนนี้เราสื่อสารคนไทยด้วยกันก็ผ่านไลน์กลุ่มที่ทาง สถานทูตจัดเข้าเอ่อดึงเข้ากลุ่มไว้ให้อ่ะค่ะ เราก็จะรู้จัก
อ๋อ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้อย่างอย่างในไลน์กรุ๊ปตอนนี้มีสักกี่คนฮะคนไทยในยูเครน
สองร้อยกว่าคนค่ะ
สองร้อย กว่าคน ซึ่งในขณะนี้เนี่ยถ้าตามข่าวเนี่ยก็มีสองกลุ่ม มี มี มีคนที่เริ่มกลับมาเมืองไทยแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ที่บินมีหกสิบคน แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ไม่ไม่ทราบจำนวนค่ะ ก็ถึงโปแลนด์แล้ว แล้วนี่ก็ยังจะมีอีกส่วนหนึ่งที่กำลังทยอยมาจากคาเคียฟ แล้วก็เคียฟ
ครับครับ แล้วอย่างตัวคุณเลิฟเองมี plan ว่าจะยังไงต่อฮะ คือคุณสามีไม่สามารถออกนอกยูเครนได้ใช่ไหมฮะ
ตอนนี้แผนคือเฮ้ยเครียดมาก <laughs> เรื่องนี้เพราะว่าไม่มีแผนอะไรเลยค่ะ เพราะว่าสามีออกไม่ได้ เราก็พยายามที่จะคิดหาแผนการ ตอนนี้ก็เลยแบบว่าจะอยู่บ้านของเพื่อนที่เขาให้อยู่ไปก่อน แล้วก็กำลังนั่งคิดกับสามีกันว่าจะเอายังไง
อืม
เพราะว่าการใช้เงินการอพยพใช้เงินเยอะมาก แล้วตอนตอนนี้ก็คือทางเราก็ไม่ได้เงินเดือนจากบริษัท เพราะว่ามันชุลมุนวุ่นวายมันก็หลายๆอย่าง
อ๋อ นั่นผมกำลังจะถามพอดีเลยว่านั่นหมายความว่าตอนนี้การทำงานก็ไปทำงานไม่ได้ เงินเดือนก็ไม่ได้ด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ การทำงานก็ไม่ได้เงินเดือนก็ไม่ได้ มัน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 แบบว่าหนักมากอะค่ะ การ
อ๋อ
ต่างก็ต้องใช้เงินของก็แพง
ครับครับ คือ คือหมายความว่าตอนนี้คนที่อยู่ในยูเครนไม่ว่าจะเป็นคนทำงาน หรือว่าเด็กๆที่ต้องไปเรียนหนังสือ หรือว่าใครก็แล้วแต่ก็คือทุกอย่างมันหยุดชะงักไปหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ หยุดชะงักหมดค่ะ ตอนนี้ก็ยัง
อ๋ออ๋อ
จังหวัดที่สามารถเอ่อไปไปทำงานได้อย่างเงี้ยค่ะ เช่นซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยค่ะ แต่
อ๋อครับครับครับอ้าวทีนี้เดี๋ยวขอถาม เดี๋ยวให้ช่วยให้คุณเลิฟช่วยแปลหน่อยแล้วกันนะฮะ อยากถามคุณดีมาร์กบ้างนะฮะว่าโอเคตอนนี้สิ่งที่ออกมาเนี่ยก็คือประธานาธิบดีของยูเครนอย่างเซเลนสกี้เนี่ยที่ที่มีข่าวอันนี้ตามข่าวก่อนนะฮะคือความนิยมเนี่ยค่อนข้างที่จะพุ่งสูง เหมือนว่าขวัญกำลังใจของชาวยูเครนกับทางตัวประธานาธิบดีเนี่ยยังดีอยู่ ส่วนตัวอย่างคุณดีมาร์กเนี่ยรู้สึกยังไงกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้ครับ
How you feeling with uh, your president?
Um, before uh, Ukraine people there doesn't respect and doesn't love our president, but right now everyone loves. Right now everyone loves him and uh, everyone proud of him.
ตอนตอนนี้ก็คือเมื่อก่อนก็คือก็คือจริงๆแล้วนะคะ ทางทางนายกเอ้ยประธานาธิบดีนะ
ประธานาธิบดี
เขาก็มาจากเป็นตลกชื่อดัง
อืม
ชั้นนำวันที่นี่แล้วก็ไม่ค่อยคนก็ไม่ค่อยจะเชื่อถือ แต่ตอนนี้ทุกคนรักทุกคนเชียร์ค่ะ
อ๋อคือตอนนี้ก็คือเหมือนเป็นผู้นำของชาติ แล้วก็ให้ความเชื่อมั่นให้ใจกันนะฮะ
ใช่ ใช่
เออ
คนก็
อีก ครับครับอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะถามคุณดีมาร์กเหมือนกันก็คือว่ามันมีข่าวว่าทางประธานาธิบดีเซเลนสกี้เนี่ยเขาได้ขอที่จะเข้าร่วมกับ อี ยู หรือว่าสหภาพยุโรปในมุมของคุณดีมาร์กคิดว่ามันจะช่วย support ยูเครนมากน้อยขนาดไหนไหมฮะ
Uh, right now you right now your president want to uh, applying to be applying to be in NATO, right? And then uh, uh, how you think can help on us?
Yes, yes.
Can help you can.
Um, I think it will not help because of uh, Putin. He is totally crazy and, and he will fighting anyway. <laughs> Will we be in NATO or not? But I don't know. Let's see. Let's see.
เขาบอกในความคิดมุมมองของเขาเขาคิดว่าไม่น่าจะช่วยได้มากเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าประธานาธิบดีของเขาจะดูใจร้อนทำอะไรแบบพลการแต่แต่เขาก็บอกลองดูเผื่อปาฏิหาริย์อะไรประมาณนี้ค่ะเผื่อ
อืม
Seems to be no
ครับครับ
เผื่อเผื่อ
อ่าอ่าเมื่อกี้นี้เนี่ยคุณเลิฟบอกว่าเอ่อยูเครนเนี่ยอยากจะเข้าเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้แต่ว่าเมื่อคืนนี้คือประธานาธิบดีเนี่ยจะเข้าเป็นส่วนของ อี ยู ครับสหภาพยุโรปตรงนี้เนี่ยคิดว่าช่วยไหม
อี ยู อี ยู Yeah yeah uh they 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 ask about uh they want to apply to be E U.
Yeah, we want.
Is the can help?
Um, I don't know. I, I'm not sure. Uh, how as I said, he's crazy and he right now doing everything to invade Ukraine, all Ukraine. After he wants to go through Ukraine to next country. So he, right now he's totally crazy and no one's know. Maybe yes, maybe no, maybe rain, maybe snow.
คือเขาบอกว่าตอนเขาก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วเพราะว่าแต่ในมุมมองของเขาเขาคิดว่าตอนนี้เหมือนเหมือนเดิมอะค่ะเขาคิดว่าประธานาธิบดีของเขากำลังแบบว่าจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องปกป้อง
อืม
ปกป้องยูเครนไว้แต่บางทีก็ทำแบบพลการแบบนี้ค่ะแต่ก็ต้องรอ
อ่าครับครับแต่ก็ยัง support แล้วก็ยังให้กำลังใจประธานาธิบดีเซเลนสกี้ต่อไปนะฮะเออคือเอาอย่างนี้ตอนนี้เนี่ยเอ่อสิ่งที่ทางตัวคุณเลิฟต้องการคือการติดต่อกับทางการไทยหรือว่าความช่วยเหลือที่ไปถึงในขณะนี้มันเป็นยังไงบ้างฮะ
คือตอนนี้ก็ก็ตอนนี้ก็ยังยังไม่ได้คือยังเงียบๆอยู่ยังไม่เยอะค่ะว่าเพราะว่าเลิฟยังไม่ได้ทำวิดีโอเพื่อจะไปทำแบบขอรับบริจาคอย่างจริงๆจังๆเนี้ยค่ะก็คือประมาณเนี้ย
ครับครับเพราะว่าตอนนี้เห็นว่าทางตัวคุณเลิฟเองก็ได้เปิดช่องทางการรับบริจาคเพื่อช่วยเหลือคนไทยในยูเครนด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คือ
ช่วยเหลือคนไทยที่ติดในยูเครนนะคะ
ถ้า อ่าซึ่งตอนนี้คนไทยที่อยู่ในยูเครนอ่ะผมผมผมคิดแบบนี้แล้วกันว่าแบบคุณเลิฟอย่างเงี้ยคืออ่ะคุณเลิฟมีสามีเป็นชาวยูเครนการที่จะกลับไทยเนี่ยมันก็ยากลำบากมันจำเป็นต้องอยู่มีคนที่เป็นแบบคุณเลิฟเนี่ยลักษณะเดียวกันแบบนี้อีกเยอะไหมฮะ
น่าจะประมาณเอ่อสิบเก้าครอบ
สิบเก้าครอบครัวซึ่งคือจะออกมาก็ไม่ได้จะอยู่ก็ต้องหลบภัยหลบสงครามใช่ไหมฮะ
ค่ะบางบางครอบครัวก็คืออยู่ในเคียฟเลยเขาก็กำลังสามีของเขาทำระเบิดขวดอยู่อะค่ะ เขาก็ออกมา
อ๋อ
พอเขาไม่ได้จริงๆค่ะเขาก็หลบอยู่ในหลุมตอนกลางคืน อย่างเงี้ยค่ะ
เออเออเออซึ่งซึ่งซึ่งณขณะนี้เนี่ยเท่าที่คุณเลิฟทราบมีคนไทยที่อยู่ในพื้นที่ที่ยังไม่ปลอดภัยเนี่ยเยอะไหมฮะ
ตอนนี้นะคะ ตรงตอนนี้สงสัยจะ ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะแค่ตอนนี้แค่คนที่ไม่ไม่สมัครใจออกส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีครอบครัวค่ะ
อ๋อ
ก็อยู่ประมาณ สิบครอบครัวเหมือนกันค่ะ ถึงไหมประมาณแปด
ครับ
ก็ไม่แน่ใจจำนวนเหมือนกันค่ะเท่าที่หนูเช็คตอนที่หนูโทรศัพท์ให้พวกเขาออกมา แต่ก็
ครับครับครับอ้าวแล้วทีนี้หลังจากนี้เราคิดว่าเราจะดำเนินการอย่างไรต่อไปกับชีวิตดีครับหรือว่าเอาให้รอดก่อน
ตอนนี้คือเราต้องเอาชีวิตให้รอดก่อนค่ะเพราะว่ามันไม่มีแผนจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าสงครามจะจะจบเมื่อไหร่แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งเราหวั่นมากในการที่เอ่อทางปูตินจะใช้ ขีปนาวุธจะใช้เอ่อ
อืม
ยาอันนี้เราหวั่นกันจริงๆเพราะว่าเราเราไม่สามารถเดาใจเอ่อประธานาธิบดีที่รัสเซียได้จริงๆค่ะ
ครับครับครับตอนนี้ทุกอย่างในยูเครนในเมืองลวีฟเนี่ยถือว่ายังปกติดีกว่าเมืองอื่นๆที่ตอนนี้โดนโจมตีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเพราะ เออยังยังปกติอยู่แต่ทีนี้เรื่องเมืองลวีฟก็มีป้อมป้อมป้อมทหาร เราไม่รู้จริงๆอนาคตเราจะโดนหรือเปล่าว่ามีป้อมทหารเมืองที่มีป้อมทหารจะเป็นเมืองที่อันตรายค่ะ
อืม ครับครับครับอ่ะโอเคครับผมรบกวนคุณเลิฟเท่านี้แล้วกันนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอยากให้เอ่อคุณเลิฟนะครับได้ฝากหน่อยนะฮะถึงความช่วยเหลือที่อยากจะไปถึงคนไทยที่อยู่ในยูเครนครับตอนนี้เราขึ้นเลขที่บัญชีอยู่ที่หน้าจอแล้วครับเชิญครับ
ค่ะเออขอพี่น้องทุกคนคนไทยนะคะถ้าใครที่อยากจะบริจาคให้กับพวกเราที่ยากลำบากตอนนี้ก็มีค่านะค่าโรงแรมแล้วก็ค่าที่อยู่ที่พักค่าอพยพให้กับคนที่มีครอบครัวอยู่ในประเทศยูเครนแล้วคนที่ติดอยู่ในยูเครนก็นี่เลยค่ะเอ่อ บริจาคได้ที่หมายเลขบัญชีของเลิฟธนาคารกรุงไทยแล้วแล้วก็ชื่อเนตรชนกนะคะ แล้วเดี๋ยวเลิฟจะเอาเอ่อเงินที่ได้รับบริจาคเพื่อไปแจกจ่ายเพื่อให้พวกเราได้มีชีวิต กันรอดจนกับเอ่อจนรอว่าเออวันเมื่อไหร่ประเทศจะเปิดให้เอ่อคน ยูเครนเอ่อผู้ชายยูเครนออกไปแล้วเราก็จะกลับบ้านไปเจอกันค่ะ ยังไงก็ขอ
ครับผมวันนี้ ครับ ครับวันนี้ขอบพระคุณคุณเลิฟแล้วก็คุณดีมามากๆนะครับขอให้รอดปลอดภัยเป็นกำลังใจให้นะครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติสละเวลามานะครับนี่คือคุณเลิฟเนตรชนกพรหมขาวครับและคุณดีมาร์คเป็นสามีของเธอชาวยูเครนนะครับทั้งคู่เนี่ยเดิมทีอาศัยอยู่ในกรุงเคียฟประเทศยูเครนครับแต่ว่าตอนนี้ต้องอพยพไปที่เมืองลวีฟนะครับเตรียมตัวที่จะเดินทางกลับไทยแต่ว่าก็ยังกลับมาไม่ได้เนื่องจากติดปัญหาตรงที่ว่าสามีของคุณเลิฟเนี่ยเป็นชายชาวยูเครนนะครับซึ่งตอนนี้ยูเครนเขาไม่ให้ผู้ชายที่อายุสิบแปดปีขึ้นไปและไม่เกินหกสิบเดินทางออกนอกประเทศนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ